ราชมงคลธัญบุรี VC ค่ะ บัณฑิตเอเชียเมืองพลค่ะฝึกสอนค่ะ
ผู้ฝึกสอนพิชยุทธโสมาศรี
ท่านอาจารย์พิชยุทธโสมาศรีค่ะ อนุเชษฐ์ ดำด้วงโรมค่ะ ใน6คนแรกเช่นเคยค่ะเสิร์ฟแรกในเซตที่1เป็นของวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียเมืองพล หัวเสาตีวางฉีกมายังรองได้ค่ะต่อบอลไปที่โค้งหลังตีโอ้โหลูกนี้ หลุดออกหลังไปเองค่ะจังหวะตี 5-2 จิตติพัฒน์เสิร์ฟต่อ เกี่ยวบอลแรกไว้ต่อบอลไปที่หัวเสาโอ้โหลูกนี้ต้องแก้ข้ามมาก่อนค่ะกัปตันทีม โยนมา ธนทัศน์ตีวางฉีกไปที่ตำแหน่งหนึ่งแล้ว ทางด้านของสุธิพัฒน์นั้นรับฉลับออกข้างไปค่ะ ธนทัศน์ทวีรัตน์กัปตันทีมค่ะเสิร์ฟ วางมาที่ตำแหน่ง6ริเบโรเกี่ยวแรกไว้ ตีลูกนี้ไปชัด ทางด้านของวรินทร์กันหลุดออกหลังไป จักริดเสิร์ฟต่อ เกี่ยวบอลแรกโดยณัฐวุฒิ ให้บอลสั้นผลักข้ามมาก่อน ต่อบอลมาหัวเสาวรินทร์ผลักแก้ไขค่ะ ของหลังกัปตันทีมตีฉลับบล็อกยังเกี่ยวได้ ต่อมาที่วรินทร์เคาะวางยังเกี่ยวอยู่ หัวเสา สุทธิพัฒน์ค่ะตีไปติดบล็อกทางด้านผู้เล่นหมายเลข25ธนทัศน์ทวีรัตน์ค่ะกลับลงมา วนมาตรงกลางของณัฐวุฒิลูกนี้ค่ะตีกดลงไปเป็นคะแนนให้กับทีมสโมสรราชมงคลธัญบุรี VC ณัฐวุฒิรอดศรีเสิร์ฟ บอลแรกเกี่ยวโดยวลินทร์ให้มาที่หัวเสาตีติดบล็อกยังงัดได้ไหลเข้าตะข่ายแล้วกัปตันทีมผลักยอดยังเกี่ยวอยู่อ่ะ สุทธิพัฒน์ตีติดบล็อกของทางด้านจักริดกันลูกนี้ ปิดได้ใน กัปตันทีมกิติภูมิรุจิสุขเสิร์ฟ วางมาเกี่ยวบอลแรกไว้ให้ สั้นหลังจังหวะนี้กดลงไปสวยๆค่ะณัฐภูมิ 2 9-7 จักริดเสิร์ฟต่อ วางมาที่ตำแหน่ง6อุลบบอลแรกล้นลูกนี้แล้วผลัก ยังอยู่ต่อบอลไปให้วลินทร์หัวเสาตีฉีกลูกนี้โอ้โหลงสามเหลี่ยมบอดีเลยค่ะ นรวิทย์ค่ะเสิร์ฟ บอลแรกเกี่ยวไว้ โอ้โหบอลสั้นลูกนี้ค่ะ แหม ชื่นชมทางด้านของณัฐภูมิ กัปตันทีมธนทัศน์เสิร์ฟ เกี่ยวบอลแรกไว้3 เมตรโอ้โหตีติดบล็อกกับสุทธิพัฒน์จังหวะนี้ เนี่ยบล็อกคู่ของทางจักริดลงมาแทนค่ะ สุภชัยเสิร์ฟมาเกี่ยวบอลแรกโดยทรงกฎ หัวเสาณัฐภูมิตีติดบล็อกแต่เป็นบล็อกเอาค่ะจังหวะนี้ค่ะ
มงคลธัญบุรีวีซีขอเปลี่ยนตัวหมายเลข18ออกหมายเลข8เข้า
เป็นตัวของสโมสรราชมงคลธัญบุรี VC หมายเลข18ออกเอาผู้เล่นหมายเลข8ทางด้านของพีรพัฒน์ สิงหาชัยค่ะลงมาเสิร์ฟ วางมาเกี่ยวบอลแรกไว้ก่อนค่ะลิเบโร หัวเสากดลงไปเลยค่ะสุภชัยพลจานลูกนี้ ปิด ณัฐพลนันทะค่ะเสิร์ฟ วางมาเกี่ยวบอลแรกไว้ ให้มาที่3เมตรตียังเก็บไว้ได้ บอลแรกเข้าจุด ยก3เมตรอีกหนึ่งครั้งแล้วฉลับลูกนี้บอลลิฟโอ้โหสุดปลายมือค่ะ เป็นการเล่นลูก4ครั้งค่ะ ตันทีมธนทัศน์ทวีรัตน์ค่ะเสิร์ฟ อาจมาที่ตำแหน่ง5เกี่ยวบอลแรกไว้โดยณัฐวุฒิแล้วณัฐวุฒิตีเองลูกนี้ฉลับบล็อก ยังรองได้ ณัฐวุฒิอีกหนึ่งครั้งแล้วตีฉลับบล็อกของทางด้านณัฐพลค่ะหลุดออกไปเป็นคะแนนกับทีมสโมสรราชมงคลธัญบุรี VC มาชมกันต่อค่ะจักริดค่ะเสิร์ฟ บอลแรกเกี่ยวไว้ก่อน3เมตรสุทธิพัฒน์ตีลูกนี้เป็นคะแนนไปค่ะ ขยับตามมาที่8-12ปรินทร์เสิร์ฟ เกี่ยววันแรกไม่ดีเท่าไหร่ค่ะให้มาที่โค้งหลังตีว่างยังรองได้ เอาแต่บล็อกฟาวตะข่ายค่ะผู้เล่นของทาง สโมสรบัณฑิตเอเชียเมืองพล ธนทัศน์ทวีรัตน์เสิร์ฟ เกี่ยววันแรกล้นมาลูกนี้หูแล้วหลุดออกข้างไปเลยค่ะเป็นเซิร์ฟ ace ของกัปตันทีมธนทัศน์ทวีรัตน์ค่ะสโมสรบัณฑิตเอเชียเมืองพล เสิร์ฟวางมาเกี่ยวบอลแรกโดยณัฐวุฒิแล้วณัฐวุฒิตีเองลูกนี้ฉลับบล็อก เป็น block touch ค่ะจังหวะตีบอลทางด้านของสหพัฒน์ค่ะลงมา เสิร์ฟวางมาค่ะบอลแรกเกี่ยวไว้ ให้ไปที่หัวเสา กิตติภูมิ ตีฉีกวางลงไปค่ะ16-20เสิร์ฟ มาเกี่ยววันแรกไว้ หัวเสา ตีลูกนี้ หลุดออกหลังไปเองอ่ะ ขอ challenge หรือเปล่าคะ สโมสรราชมงคลธัญบุรี VC ขอ challenge
ทีมราชมงคลธัญ
โอ้โหไม่โดนค่ะนิดเดียวจริงๆอ่ะ
โดนบล็อกทัช
ไม่โดนนะคะสรุปแล้วคะแนนนี้เป็นของสโมสรบัณฑิตเอเชียเมืองพลค่ะขยับไปที่ 25-17 ก็ปิดได้ไป
ผลการแข่งขันในเซตที่ 3 ทีมสโมสรบัณฑิตเอเชีย